สวัสดีครับ วันนี้คุณหลวงนิสสันมาอยู่กับ Nissan Kicks e-power รุ่น เอ็ม วาย ยี่สิบสาม นะครับ วันนี้อยากจะเอามาให้ชมกันก่อนว่าความเปลี่ยนแปลงที่มีใน Kicks เอ็ม วาย ยี่สิบสาม เนี่ยจริงๆแล้วมีไม่ได้ จะบอกว่าไม่เยอะก็ได้นะครับ แต่ว่ามีการปรับราคาขึ้นไป เดี๋ยวรุ่นนี้จะมาให้ดูเป็นรุ่น E ก่อนละกัน เพราะว่าในส่วนของตัวความเปลี่ยนแปลงราคาจากเดิม เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ E รุ่น เอ็ม วาย ยี่สิบสาม จะขยับราคาขึ้นมา สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ เป็น เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ ถูกต้อง คันที่จะให้ดูเนี่ยเป็นสีขาวมุกนะครับ ถ้าสีขาวราคา หนึ่งหมื่น บาท เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าสเปคมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมต่างจากเดิมแค่ไหนกับ Kicks เอ็ม วาย ยี่สิบสาม ครับ ในส่วนของตัวสเปคนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยชมหรือไม่เคยรู้เรื่อง Kicks มาก่อนนะครับ Kicks ตัว E เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับของ Nissan Kicks e-power ราคาณปัจจุบันตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ไม่รวมค่าสีพิเศษอย่างเช่นสีขาวมุกราคาเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาท ราคาสีเทาเข้มเนี่ยเพิ่ม ห้าพัน บาทนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกของเขานะครับก็จะมีในส่วนตัวไฟหน้ายังได้เป็น แอล อี ดี ครับเหมือนกับตัวรุ่นท็อป กระจังหน้านะครับ ตัวโลโก้นิสสันก็จะเป็นตัวเรดาร์เตือนการชนด้านหน้าด้วยนะครับ ยังไม่มีไฟตัดหมอก ล้อแม็กในส่วนตัว e-power ทุกรุ่นนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Kicks e-power จะเป็นล้อลายนี้เลย อันนี้จะมีสติกเกอร์ wrap ปิดมาให้ป้องกันในส่วนของตัวความชื้นเข้าไปทำให้ตัวจานเบรกเป็นสนิมนะครับ สังเกตจะมีแปะที่ทางล้อหน้าล้อหลังเลย ด้านข้างโดยรวมก็จะเหมือนเหมือนกันนะครับ มาดูในด้านหลังถ้าเป็นรุ่นที่เป็นรุ่นท็อปนะครับ ไฟท้าย ลักษณะตรงกลางของตัวไฟท้ายจะมีการตกแต่งนะครับ ตัวรุ่นที่เป็นตัว E ตัวเริ่มต้นตัว V เนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีรุ่นที่เป็นรุ่นท็อป วี แอล เขาก็จะได้ไฟท้ายลักษณะที่เป็นไฟท้ายยาวแบบนี้ อันนี้คือ วี แอล แน่นอน วี แอล ขึ้นไปรุ่นท็อปขึ้นไป มีเซ็นเซอร์ถอยหลังในทุกรุ่นนะครับของตัว Kicks e-power ที่ติดตั้งมาจากโรงงานไม่ได้ติดตั้งเพิ่มจากทางด้านนอกนะครับ เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลาม เครื่องยนต์ e-power ก็คือใส่เครื่องในส่วนของตัวมีเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ไปปั่นไฟนะครับ แล้วก็ตัวระบบ e-power เป็นมอเตอร์กำลังขับ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะครับ แรงขึ้นกว่าเจนแรก แต่ว่าก็คือเป็นเจนสอง แล้วก็ตัว เอ็ม วาย ยี่สิบสาม เนี่ยจะเป็นเหมือนเดิมนะครับ ระบบกุญแจอัจฉริยะนะครับ เราเปิดเข้าดูภายใน พวกมือเปิดประตูด้านในนะครับจะเป็นพลาสติกสีดำนะครับขอบตกแต่งอะไรพวกนี้ก็จะไม่ได้ใช้เป็นแบบพวกโครเมียมเยอะเท่าไหร่ ภายในเป็นเบาะผ้านั่นเองครับเป็นรุ่นเดียวที่เป็นเบาะผ้า หน้าตาแบบนี้นะครับเพราะถ้าเกิดในกรณีที่เป็นรุ่น V รุ่น วี แอล ขึ้นไปก็จะเป็นเบาะหนังแล้ว หน้าต่างคอนโซลนะครับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือพวงมาลัยนะครับ เอ็ม วาย สองสาม ลักษณะพวงมาลัยเป็นแบบ soft touch นะครับก็มีความนิ่มนวลขึ้นกว่าเดิม ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้โดยประมาณนะครับเพราะว่าของเดิมมันจะมีความเป็นหนังกระด้างนิดนึงก็ แต่เป็นหนังนั่นแหละหุ้มหนังมาให้แต่เป็นแบบ soft touch แล้วนะครับ ออปชั่นภายในรุ่นนี้นะครับจริงๆก็มีในส่วนถุงลมนิรภัยถุงลมนิรภัยเนี่ยมีให้จกหกจุดเลยก็เรื่องระบบความปลอดภัยเนี่ยค่อนข้างจะมีมาให้ค่อนข้างเยอะแล้วเหมือนกันนะครับ ด้านข้างมีระบบเอ่อเปิดปิดปุ่มควบคุมสถานภาพการทรงตัวการปรับตำแหน่งความสูงต่ำของไฟหน้านะครับ ตัวที่เปิดถังน้ำมันและฝากระโปรงหน้า พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันนะครับในส่วนตัวด้านขวาของพวงมาลัยและบนพวงมาลัยนะครับมีอะไรบ้างก็ในส่วนตัว Cruise Control นะครับด้านขวามือมีมาให้ รุ่นนี้เป็น Cruise Control แบบธรรมดานะครับจะมีเฉพาะรุ่นที่เป็น วี แอล ขึ้นไปเป็นแบบ Intelligent Cruise Control ซึ่งสามารถแปรผันความเร็วตามคันหน้าได้ด้วย มีปุ่มวางสายรับสายโทรศัพท์จากบนพวงมาลัยนะครับหลังจากเชื่อมต่อบลูทูธแล้วแล้วก็ในส่วนตัวหน้าจอที่สามารถปรับบนพวงมาลัยได้นะครับด้านซ้ายมือปรับเครื่องเสียงได้แล้วก็ปรับในส่วนตัวหน้าจอแสดงผลได้ ดูด้านหลังก่อนเดี๋ยวค่อยพาขึ้นไปนั่งด้านหน้านะครับ แผงประตูด้านหลังนะครับหน้าตาประมาณนี้ มีช่องต่อชาร์จสำหรับ เราที่จะสามารถชาร์จมือถือได้นะครับ ฝาท้ายด้านหลังนะครับในส่วนของตัวที่เก็บสัมภาระท้ายด้านหลัง จะไม่มีแผงบังตาสัมภาระนะครับจะมีเฉพาะรุ่น วี แอล ขึ้นไป รุ่นนี้ก็เป็นชุดปะลมยางมาให้นะครับแล้วก็มีแบตเตอรี่ลูกเล็กซึ่งอยู่ทางด้านท้ายรถ ลักษณะของการพับเบาะนะครับเบาะสามารถพับแยกเป็น หกสิบ สี่สิบ ได้ พับส่วนเดียวก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดจะพับหมดเลยก็ ตำแหน่งการมันจะมีจุดดึงตรงนี้นะครับก็ พับไปได้เลย เดี๋ยวพาขึ้นไปชมปิดฝาท้ายก่อน ขึ้นไปบน ห้องโดยสารของผู้ขับขี่ ฮึบ เมื่อกุญแจรีโมทอยู่ในรถนะครับรีโมทหน้าตาแบบนี้นะครับเราก็สามารถกดปุ่ม Push Start ได้เลยซึ่ง ปุ่ม Push Start อยู่ทางด้านนี้นะครับเวลาจะ Start รถนะครับให้เหยียบเบรกค้างไว้แล้วก็กดปุ่ม Start ขออนุญาตตัวนี้บังตานิดหนึ่งนะครับอาจจะบังสายตาสักครู่ แอร์นะครับนี่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปใน เอ็ม วาย สองสาม นะครับ แอร์สามารถปรับอุณหภูมิได้ฟืบ สูงสุดคือ สามสิบสอง องศานั่นคือมีฮีเตอร์แล้วซึ่งจากเดิมนะครับ จะสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบแปด องศาถ้าไม่มีฮีเตอร์เพราะนั้นอยากรู้ว่าถ้ารถรูปร่างหน้าตาภายนอกมันแบบไม่ได้แตกต่างกันมากแบบนี้ถ้าไม่ทราบเนี่ยเราก็ดูจากแอร์แล้วกันว่าปรับได้ถึง สามสิบสอง ไหมถ้าเกิดท่านปรับได้ถึง สามสิบสอง ก็แสดงว่าท่านได้รถ เอ็ม วาย สองสาม ไปแน่นอนนะครับ วิทยุหน้าตาแบบนี้เลยครับเหมือนตัว Almera รุ่น อี แอล เลยก็เป็น สำหรับที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้นะครับแล้วก็เสียบ ยู เอส บี ไปเสียบทางด้านล่างตรง ไปเสียบ ยู เอส บี ทางด้านล่างตรงด้านนี้ได้ก็ถ้าเกิดในกรณีจะฟังเพลงนะครับ ก็รุ่นนี้ถ้าเกิดเอาจริงอ่ะซื้อตัวรุ่นเริ่มต้นไปแล้วก็ไปเปลี่ยนจอ Android ใส่กล้องหลังอะไรก็ ถือว่าคุ้มอีกหนึ่งรุ่นนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ไม่มีกล้องให้เลยสักหนึ่งตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าอยากได้ความปลอดภัยก็ไปติดจอเพิ่มใส่กล้องหลังมาก็น่าจะเพียงพอแล้ว ส่วนอื่นก็จะคล้ายๆกันนะครับในส่วนตัวแอร์ปรับเปิดปิดตรงนี้อุณหภูมิหมุนวนภายในไล่ฝ้านะครับแล้วก็การปรับอุณหภูมิจากปุ่มด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนตัว Generation หรือ เอ็ม วาย ที่ผ่านๆมานะครับ มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ ระบบพวกเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยใช้งานแล้วสบายสะดวกสบายนะครับอย่างตัว ตัวเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยเวลาเราใช้เราก็กดขึ้นมาแบบนี้นะมันก็จะสามารถ ล็อกเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วเวลาจะปลดเบรกมือไฟฟ้านะครับให้เหยียบเบรกค้างไว้แล้วก็กดลงหนึ่งครั้ง ส่วนปุ่มออโต้โฮครับออโต้โฮเนี่ยเป็นระบบเบรกที่ช่วยเหยียบเบรกแทนเรานั่นเองเมื่อเราที่เราเหยียบเบรกนะครับวิธีการใช้งานครับไม่ยากก็เราตั้งออโต้โฮไว้นะครับเวลาเราขับขี่ไปเนี่ยในส่วนของตัวหน้าจอ สังเกตแถวๆตัวที่เป็นไฟสีตอนนี้น้ำมันน้อยนะครับ แต่ออโต้โฮจะทำงานนะครับอีกนิดนึงต้องขอ ถ้าจะใช้ออโต้โฮนั่นต้องคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยขอคาดเข็มขัดนิรภัยแป๊บหนึ่งจะดูว่าออโต้โฮทำงานหรือเปล่า สักครู่ อ่า สังเกตนะครับพอคาด belt แล้วจะมีคำว่า A ตัว A สีเขียวๆขึ้นมาตรงนี้นะครับก็ระบบออโต้โฮทำงาน เวลาไฟเขียวเนี่ยแสดงว่ามันทำงานแล้วผมก็สามารถ ปล่อยเท้าได้เลยนะครับ รถก็จะเบรกให้แบบนี้เองเมื่อถึงจุดที่เราต้องการเคลื่อนตัวเราก็เหยียบคันเร่งออกไปนะครับมันก็ปลดให้ พอจอดเหยียบเบรก หยุดนิ่งไฟเขียวขึ้นก็ปล่อยเท้าได้นะครับอันนี้ก็ให้ความสุขสบายในกรณีที่เราต้องการ เขาเรียกอะไรใช้รถในเมืองเยอะๆจอดติดไฟแดงบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราไม่ต้องคอยเหยียบเบรกค้างไว้เพราะมันก็บางทีทำให้เราเมื่อยนะครับระบบนี้พอไปใช้งานจริงจากที่เคยได้ลองเอาคลิกไปขับอยู่ สองสาม วันนะครับก็ ชอบมากในส่วนของตัวออโต้โฮเพราะว่าขับแถวในส่วนของแยกแครายรถติดเข้าเมืองไปพระรามเก้าอะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยลดความเมื่อยล้าไปได้นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวระบบโหมดการขับขี่นะครับ e-power เนี่ยมันมีโหมดการขับขี่มาให้เราเลือกใช้ได้ว่าจะเป็น Sport Mode นะครับ Eco Mode แล้วก็ในส่วนของตัวมีเป็น อี วี Mode ด้วยนะครับ ซึ่งการใช้งานในส่วนของตัวเวลาเรากดปุ่ม Drive Mode เวลาเรากดปุ๊บเนี่ยหน้าจอมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับอย่างเช่นตอนนี้ดูที่ตัว P นะครับตัว P คือตำแหน่งเกียร์ที่เราจอดไว้กด ปุ่มสปอร์ตมันก็จะกดปุ่มโหมดแล้วมันจะปรับไปเป็นเป็น Sport Mode นะครับหรือจะเป็น Eco Mode นะครับ หรือจะเป็น อี วี Mode นะครับแต่ตอนนี้พลังงานไม่เพียงพอนะครับมันก็เลยจะไม่ให้เราวิ่งเป็น อี วี Mode ก็คือสังเกตจากตัวระดับแบตเตอรี่นะมันเหลือค่อนข้างน้อยเพราะรถลงจากเทรลเลอร์มาก็จอดไว้ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับเพราะว่าเพิ่งลงมาสดๆร้อนๆเลย รถคันนี้ ผลิตลงมาเมื่อวันที่สิบมีนาที่ผ่านมาผลิตเสร็จเมื่อสิบมีนาแต่ว่าเราเพิ่งจะเปิดตัวเปิดราคาเมื่อประมาณช่วงมอเตอร์โชว์ที่ยี่สิบสองขึ้นมาที่ผ่านมานี่เองก็รถยังสดๆร้อนๆใหม่ๆมาจากโรงงานเลยนะครับ เอ่อตัวคันเกียร์สวิตช์การขับเคลื่อนที่เป็นลักษณะของตัวคล้ายๆ mouse pad นะครับก็ ดึงขึ้นดึงลงก็คือตามสัญลักษณ์ได้เลยจอดก็กดปุ่ม P ได้เลยนะครับ ช่องวางของช่องวางแก้วกาแฟเป็นแบบสองชั้นนะครับสามารถใส่แก้วเล็กแก้วใหญ่ได้ มาดูในเก๊เก็บของนะครับรุ่น เอ็ม วาย สองสาม นี่จะพิเศษจะมีตัวกรองแอร์ตัวเนี้ย ใส่มาให้นะครับเป็นการแถมมาในรถใหม่ทุกคันนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับอาจจะไม่ได้มีกล่องถึงวันส่งมอบอาจจะไม่ได้มีกล่องเหลือให้ดูสภาพรูปร่างหน้าตาเพราะว่า ช่างที่ศูนย์ก็จะเดินการเวลาเช็คความเรียบร้อยก็จะจับใส่ให้เรียบร้อยเลยนะครับ หน้าจอแสดงผลครับของตัวรุ่น Kicks e-power ก็จะมีหน้าจอที่เราสามารถดูโหมดการใช้งานได้โหมดการปรับแต่งต่างๆแล้วก็ในส่วนของตัวเวลาเหยียบเบรกเนี่ยไฟท้ายก็ขึ้นด้วยเพราะว่าเจนแรกเขาบอกว่าเอ๊ะช่วงที่แบบรถมันหยุดให้เนี่ยไฟติดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็มาดูจากตรงนี้ได้ หน้าจอเฉลี่ยการกินน้ำมันอะไรเงี้ยซึ่งพวกนี้ครับเวลาออกรถไปเราจะมีการรีเซ็ตข้อมูลให้ก่อนแล้วก็แนะนำการใช้งานวิธีการตั้งค่าให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับ โอเค โดยรวมนะครับ นอกนั้นก็จะเหมือนเดิมหมด ถ้าถามว่าเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างนะครับสำหรับตัว เอ็ม วาย สองสาม ก็คือพวงมาลัย soft touch แอร์มีฮีเตอร์เพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นรุ่นท็อปเขาจะได้ตัว Wireless Charger นะครับ อยู่ตรงตำแหน่งด้านล่างนี้แหละ แต่ว่าถ้าเกิดรุ่นอื่นๆยังไม่ได้นะครับ ไม่ต้องเสียใจไปก็ Lazada Shopee มีขายครับ ซื้อมาติดก็ได้ในราคาไม่กี่ร้อยบาทนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือในส่วนของตัวรายละเอียดสเปคที่พูดถึงตัว Kicks เอ็ม วาย สองสาม นะครับที่มีความเปลี่ยนแปลงไป ส่วนสเปคพื้นฐานของตัวรถอาจจะไม่ได้พูดถึงมาก เพราะว่ามีคลิปทำไว้ให้หลาย ๆ คลิปอยู่แล้วนะครับ ก็เพื่อมาเป็นการอัปเดตกันแล้วกันครับว่าตอนนี้ Kicks เอ็ม วาย สองสาม ที่มีการปรับเพิ่มราคาขึ้นมาเนี่ยมีอะไรให้เพิ่มเติมบ้าง ถูกใจกันหรือเปล่า เออเหมาะสมกับราคาอยากซื้อใช้หรือเปล่านะครับ ก็จะได้เอาไปพิจารณาในการตัดสินใจกัน ถ้าเกิดใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ใครสนใจรถทักหาคุณหลวงด้วยนะครับ ก็มาช่วยกันอุดหนุนนิดนึงนะครับ คุณหลวงเป็นผู้จัดการอยู่โชว์รูมแสนวิสันเซลสาขาหนองแขมนะครับ เบอร์ติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ นะครับ สามารถโทรมา add ไลน์มาหาก็ได้ หรือถ้าเกิดมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ อยากปรึกษาอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟแนนซ์เรื่องตัวรถอะไรเงี้ย ก็สามารถลองโทรมาปรึกษากันได้ มีอะไรก็ยินดีความช่วยเหลือนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ